เห็นความเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา มันก็งงนะ สงสัยว่าเออเมื่อชีวิตนี้ไม่ใช่ของเราแล้วเราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ถามตัวเองเลย
ก็เป็นคำถามต่อเนื่องมาจากว่าเกิดมาทำไม
เออ
พอเกิดมาแล้วนี่อยู่ทำไม
ไอ้เกิดมาทำไมนี่เราพอจะรู้แล้วล่ะเกิดมาเพราะมันยังไม่สิ้นตัณหา
อา ครับ
นะแต่จะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรเนี่ยมันในเมื่อมันไม่ใช่ของเราเนี่ย
ครับ
มันบอกขึ้นมาเลยใจเนี่ยมันบอกขึ้นมา เกิดมาเพื่อทำหน้าที่สิ
อืม
ทำหน้าที่
ครับ
เรามีหน้าที่เยอะแยะเลยนะ ทั้งหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบต่อผู้อื่นที่เราสัมพันธ์ด้วยนะ
ครับ
นะหน้าที่ในการรับผิดชอบกับตัวเอง หน้าที่กับผู้อื่นเนี่ยเรามีบทบาทหน้าที่อย่างไรตามระเบียบตามกฎเกณฑ์ตามค่านิยมตามอะไรก็ต้องทำไปตาม ตามที่ชาวโลกเขากำหนดเอาไว้
อืม ตามวิถีทางแห่งสังคมที่เขาดำเนินกันไป
ใช่ใช่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ตามตามที่วิธีทางชาวโลกที่เขากำหนดไว้ต้องทำให้ให้ถูกต้องให้ดีด้วยนะอย่าให้บกพร่อง
ครับ ครับ
แต่กับตัวเองเนี่ย ไอ้นี่สำคัญ เนี่ยมันได้คำตอบว่าเรามีร่างกายกับจิตใจ
ครับ
เรามีหน้าที่จะต้องเลี้ยงดูร่างกายนะ
อืม
ต้องดูแลร่างกาย
ครับ
นะเพราะเรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยร่างกาย เพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องดูแลเขา อย่าให้ต้องเจ็บอย่าให้ต้องป่วยอย่าให้เป็นคนแก่อย่างไม่มีคุณภาพ
ครับ
นะ แล้วจิตใจล่ะ คือร่างกายนี่จะดูแลดีแค่ไหนก็ตามนะมันแค่ยืดอายุ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย
อืม
นะให้อายุยืนได้แต่อายุยืนมันก็ไม่เกิน อายุไขหรืออายุของเซลล์นะ จะยืนแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปีหรอก <laughs> อันนี้นะใช่ไหมเนี่ยนะแต่การดูแลสุขภาพเนี่ยเพื่อให้อายุยืนแล้วแก่อย่างเออช่วยตัวเองได้อันนี้ก็ต้องดูแลรักษาร่างกาย
ครับ
ร่างกายดูแลดีแค่ไหนก็เสื่อมไป แต่จิตใจเนี่ย ต้องพัฒนานะ
ครับ
ต้องพัฒนา เพราะจิตใจเนี่ยมันพัฒนาได้ถึงที่สุดเลย
อืม ครับ
ร่างกายมันพัฒนาได้ไม่ถึงที่สุดหรอก
อืม
มีแต่จิตเท่านั้นที่พัฒนาได้ถึงที่สุด จากจิตที่โง่เป็นจิตที่ฉลาด นะจากจิตหยาบเป็นจิตที่ละเอียด
ครับ
จากจิตปุถุชนเนี่ยนะเป็นจิตอริยชนได้
อืม
นี่จะต้องพัฒนาจิต เมื่อจิตพัฒนาแล้วมันจะไปพัฒนาทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วมันก็ถามว่าแล้วจะเอาอะไรพัฒนาจิต
อืม
อืม มันก็มีคำตอบให้กับตัวเองว่า เอาสติปัญญา เอาสติปัญญานี่แหละมาพัฒนาจิต ปัญญาต้องเป็นปัญญาทางธรรม
คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วสติกับปัญญาที่ที่จะเป็นที่จะเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาจิตเนี่ยมันเกิดได้ยังไง
สมถวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
ในแนวทางสติปัฏฐานสี่
ครับ
นะ ในมรรคมีองค์แปดนี่คือตัวสติปัญญาที่จะใช้พัฒนาจิต อย่างอื่นมันไม่ใช่
ครับ
อย่างอื่นสติปัญญาทางโลกมันก็ยังมีทุกข์อยู่นะ
ครับ
ใช่ไหม เนี่ยคนจะเก่งแค่ไหนนะจะมีความสำเร็จแค่ไหนนะจะมีตำแหน่งหน้าที่สูงแค่ไหนก็ยังมีความทุกข์อยู่ทุกข์เพราะอะไรล่ะทุกข์เพราะกิเลสตัณหานี่แหละที่เข้ามาย่ำยีในใจนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ
มีแต่สติปัญญาทางธรรมเท่านั้นแหละที่จะทำให้เราเอาชนะกิเลสตัณหาได้จากทุกข์มากก็ลดลงลดลงจนกระทั่ง หมดทุกข์หรือดับทุกข์
หมดทุกข์ ครับ
ดับทุกข์ก็ถึง นิพพานหรือถึงอรหัตผล
อืม
ก็มีทางนี้ทางเดียวเท่านั้นแหละที่ใช้ในการพัฒนาจิต อันนี้
ครับ ต้องฝึกฝนด้วย
อืม
ครับ
ใช่ รู้อย่างเดียวไม่ฝึกทำไม่ได้หรอก เรารู้แต่วิธีตีกอล์ฟเนี่ยแต่ไม่ไป
แต่ไม่ฝึก
<laughs> ลงไม้ลงมือตีจริงๆเนี่ยมันก็ตีไม่ได้หรอก
ฝึกตีเลย ครับ
จะไปเรียนตำราว่ายน้ำจากการอ่านมันจะว่ายน้ำเป็นได้อย่างไร
อืม
มันก็ต้องลงไปในน้ำฝึกว่ายน้ำถึงจะเป็นต้องฝึก
ครับ ก็เหมือนกัน คนที่จะ จะเข้าถึงหนทางแห่งการดับทุกข์ก็ต้องฝึก
แน่นอนท่านใช้คำว่าความความเพียร
ฝึก ที่พระอาจารย์บอกว่าจิตหรือจิตจะสงบหรือไม่สงบนั้น มันไม่ใช่
ยังไม่ใช่ประเด็น
ไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของจิต
ใช
เรื่องขอ่งเราหรือว่าหน้าที่ของเราก็คือเรื่องของความเพียร
เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
ใช่ไหมครับ
ความเพียรนี่เป็นนำมาซึ่งความสำเร็จนะ
อืม ครับ
ทั้งทางโลกทางธรรมนะคนขี้เกียจนี่ไม่มีใครเขาอยากจ้างนะขี้เกียจเรียนหนังสือจะไปเรียนได้ดีได้ยังไง ขี้เกียจทำงานจะทำงานได้ดีอย่างไร นักกีฬาขี้เกียจฝึกซ้อมมันจะเป็น
นักกีฬาที่ดีได้ประสบความสำเร็จได้ยังไง
เอ่อเป็นซูเปอร์สตาร์ได้อย่างไร
ครับ
นักร้องนักแสดงทั้งหลายมันต้องฝึกนะ ธรรมะก็เช่นเดียวกัน ต้องฝึกครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าฝึกจนว่ามันเป็นวิถีชีวิตนั่นแหละ
ครับ
อันนี้นะ
ฝึกจนให้รู้ว่านี่ไม่ใช่การฝึก
เออให้ทำกับใจมันเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อืม
ให้ทำกับใจ เออเหมือนตอนเป็นเด็กนะนะ
ครับ
เราเรียนหนังสือเนี่ย เราทำเลขได้เราก็ต้องท่องสูตรคูณใช่ไหม
ครับ
โอ้กว่าจะท่องได้ถึงแม่สิบสองเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาอยู่นะท่องแล้วท่องอีกไม่เพียงแต่ท่องนะต้องเอามาทำนะ
ครับ
ทำแล้วทำอีกจนกระทั่งว่ามันขึ้นใจ สูตรคูณก็อยู่ในใจ
ครับ
ใจก็ กับสูตรคูณก็เป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม
เนี่ยเวลาถามเราก็ตอบได้ทันทีเลย นะเพราะมันอยู่ในใจเรา
แต่แม่แต่แม่สิบสอง ก็ไม่จบนะพระอาจารย์
อืม
ก็ต้องไปถึง ถึงแม่ ยี่สิบสี่ แม่สามสิบหก
เออ
จนแม่ สี่สิบแปดอะไรไปเรื่อย
เออก็สมมุติสมมุติอย่างนั้นแหละเออสมมุติอย่างนี้แหละ
ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมอาจารย์ ก็เหมือนการฝึกจิต คือมันต้องฝึกไปเรื่อย
ใช่ แน่นอนแน่นอน ฝึกจนกระทั่งว่าเออ
ๆ ครับ
ธรรมกับใจเนี่ยหรือใจกับธรรมเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
ธรรมะอยู่ในใจ มองอะไรก็เป็นธรรมไปหมดเห็นอะไรก็เป็นธรรม ในสัมผัสสัมพันธ์อะไรก็มองในแง่ของธรรมเพราะธรรมเท่านั้นแหละที่จะอุปการะจิต
อืม
ที่จะไม่ให้จิตเนี่ยตกไปอยู่ในทางเสื่อมในทางชั่วและจะคอยประคับประคองจิตนี้ไม่ให้จมอยู่กับความทุกข์
ครับ ธรรมจะเป็นตัวที่คอยกดไม่ให้พลังลบมันออกมาเพ่นพ่าน
มันจะค่อยขจัดออกไปด้วย
แล้วจะขจัดออกไปด้วยใช่ไหมครับครับ
แน่นอนแน่นอน อันนี้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังบวกเมื่อมันเต็ม มันยึด พื้นที่เต็มอิ่มแล้วมันไม่มีพลังลบมาแล้วเนี่ย จิตเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปทุกข์แล้ว
ครับ
นะ
อืม
ซึ่งมันยากนะ
<chuckles>
ยากเพราะมันจะต้องต่อสู้กับตัวกิเลสตัณหานะ
ครับ
กิเลสมันไม่ยอมง่ายๆนะ
อืม
มันเข้มแข็งนะมันชนะเรามาทุกชาตินะ
ครับ อืม กิเลสนี่เกิดจากอะไรครับอาจารย์
กิเลสเนี่ยมันก็เกิดจากใจนั่นแหละ
ครับ
การทำงานของ <coughs> ชีวิตของเราเนี่ยนะ มีประสาทสัมผัส เมื่อมีร่างกายร่างกายก็เป็นที่ตั้งของประสาทสัมผัส มีตามีหูมีจมูกลิ้นมีกาย
อืม
สิ่งที่มากระทบเนี่ยนะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะ มันนำมาซึ่งความรู้ ความรู้สึก ความจำและก็ความคิด
ความคิด
เนี่ยนะ ไอ้ความรู้เนี่ยมันรู้อย่างซื่อๆนะ
ครับ
เอออย่างโยมการเนี่ยนะมานั่งคุยกับ อาตมาก็เห็นมันก็รู้ว่านี่เป็นพระนะรู้ว่าชื่อนั้นชื่อนี่นะเนี่ยมันก็รู้อย่างตรงไปตรงมานะ พอยุงมากัดนี่นะมันก็รู้ว่ายุงกัดนะเสียงนกร้องมันก็รู้ว่าเสียงนกร้องนะ ความรู้เนี่ยเราไปบังคับมันไม่ได้หรอก ว่าอยู่ที่นี่นะ เวลานั่งอยู่ต่อหน้าเนี่ยเวลาอาตมาพูดเนี่ยห้ามได้ยินเสียงนะบังคับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ก็ต้องได้ยินเสียง
ครับ
นกร้องก็ต้องได้ยินเสียงนี่ตัวรู้มันรู้อย่างตรงไปตรงมา มันไม่บิดเบือนนะ ความรู้สึกก็เช่นเดียวกันยุงกัดถามว่ารู้สึกเจ็บไหม
ก็เจ็บนะรำคาญด้วยครับอาจารย์
เจ็บนะเออลมพัดมารู้สึกไหมว่าลมพัด
อืม บางทีก็เย็น
รู้สึกนะเออเออเออเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยมันรู้สึกมันรู้สึกตามธรรมชาติของประสาทสัมผัส
ๆวาบๆ ครับ ครับ
ใช่ไหม <coughs> ความจำเนี่ยไปบังคับมันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอกบางทีมันก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
บางเรื่องอยากลืมกลับจำ บางเรื่องอยากจำกลับลืมอะไรประมาณนี้นะพระอาจารย์
เออเออ แต่ไอตัวที่มัน ที่มันบิดเบือนนะ
ครับ
ที่มันมีมายานะ ที่ควบคุมได้ยากนะ ความคิด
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 โดยเฉพาะพวกมายาคติทั้งหลาย
ความคิด
ครับ
นี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิเลสมันเกิดขึ้นตรงความคิดนี่แหละ
อืม
เอาเหล้าเนี่ยนะมาตั้งต่อหน้า ใช่ไหมเออ เอายาเสพติดมาตั้งต่อหน้า เอาไพ่มาตั้งต่อหน้า เอาอาหารอเด็ดอร่อยมาตั้งต่อหน้า เอาอะไรก็แล้วแต่มาตั้งต่อหน้า ถามว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จะมาทำร้ายตัวเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย เพราะมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเองแต่ที่มันมาทำร้ายเราได้อย่างไรล่ะ
อืม
เมื่อเรามองดูเราก็ต้องเห็นจะห้ามว่าไม่เห็นได้อย่างไร
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ความจำก็จำได้ว่าไอ้นี่คือสิ่งนั้นสิ่งนี้นะ นะ ความรู้สึกเนี่ยนะ มันมาแล้วนะ ชอบไม่ชอบ นะ แค่ชอบไม่ชอบมันยังไม่ทำร้ายนะ
ครับ
พอความคิดเนี่ยตัดสินใจว่าเอาเลย
เอาไอ้นี่แหละ
เออ
อืม เลือกแล้ว
เออ นี่แหละ
จะเลือกอะไรล่ะ ระหว่างอาหารการกินที่สมบูรณ์แบบที่ดี
อืมเออ เออ
กับยาเสพติดหรือว่า
เออ
อ่า สุราเมรัย
เนี่ย ความคิดกำลังโกรธใครอยู่เนี่ยมันมีอาวุธอยู่เนี่ยนะ
ครับ อืม
เอาไอ้นี่แหละไปทำร้ายมัน ใช่ไหม หรือกำลังทุกข์มากเลยเนี่ย อยากจะฆ่าตัวตายเนี่ย เอาไอ้นี่แหละมาทำร้ายตัวเอง
ครับ
นี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้กิเลสทั้งหมดเนี่ย มันก็เกิดขึ้นจาก ความคิดของเรานี่แหละ
ครับ
นะ ที่มันมาปรุงแต่ง ถ้าเรียกว่าสังขารที่มาปรุงแต่ง เป็นกุศลก็ได้ เป็นอกุศลก็ได้
อกุศลก็ได้
หรือเป็นกลางๆก็ได้
ครับ
อันนี้แหละ ความรู้สึกเกิดขึ้นเลย ชอบหรือไม่ชอบ มันกิเลสที่ขณะนั้นเนี่ย มันผุดขึ้นมา มันมีกำลังมากกว่ากิเลสมันก็ชนะสิ
ครับ ครับ
ไม่ใช่อ่านหนังสือธรรมะแล้วจะหมดกิเลสนะไม่ใช่
ไม่ใช่
อยากพ้นทุกข์นี่ก็เป็นความอยากอย่างหนึ่งนะ อยากเป็นพระอรหันต์ก็เป็นความอยากอย่างหนึ่งนะ อยากเป็นเศรษฐีก็เป็นความอยากนะ